เอานะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาลอง ไม่ใช่ก็จะมา ใครที่สมัคร PB ไม่เป็นนะครับ แล้วก็โหลด PB มาของการที่หน้าไม่เป็นครับ ก็ทำนี้ครับ เข้ามานะครับ เข้ามาในเว็บ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า PB ครับ PB ครับโอเคครับ ก็กดอันนี้ครับ กดอันแรกนะครับ จะมีรูปนี้ขึ้นครับ แล้วเข้าสู่เว็บไซต์ครับ แล้วก็จะมีนะครับ ถ้าอยากดาวน์โหลดก็กดนี่ครับ รูปปืนครับ กดครับ ก็จะมีอย่างนี้นะครับ ให้กดตัวนี้หรือตัวนี้ก็ได้ นี่ครับ ถ้าโหลดตัวเกม ถ้าตัวเกมตัวเต็มก็ให้โหลดนี้นะครับ นี่ครับ ให้โหลดอันล่างนะครับ ส่วนที่จะสมัครก็เข้ามานี้ครับ นี่ครับ เป็นรูปนี้ครับ กดนี้ครับแชร์สมัครสมาชิกกดไปครับ นี่ครับ แล้วก็สมัคร อีเมลรหัสผ่านไปนะครับ แล้วก็สมัครกดสมัครอย่างนี้ครับ แค่นั้นก็เสร็จแล้วครับ โอเค ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่มา ทำอะไรให้คนที่ทำไม่เป็นทำเป็นนะครับ ขอบคุณครับ